พวกท่านบอกไม่มีพยาน ตอนนี้มีพยานแล้ว อู้จีฮูหยินเชิญนั่ง ตอนนี้พวกเราหารือกันได้แล้วว่า กงจืออียังมีคุณสมบัติที่อยู่ในตำแหน่งประมุขหรือไม่
คุณชายเจี๋ยเรื่องสำคัญ จะพูดเหลวไหลไม่ได้
ผู้อาวุโสทั้งสามในตระกูลกงที่ผ่านมาข่าวลือเรื่องชาติกำเนิดกงจืออีมีอยู่ตลอด บันทึกการรักษานี้ระบุไว้ชัดเจน มีหลักฐานพร้อม และตอนนี้มีอู้จีฮูหยินเป็นพยานอีกด้วย เรื่องนี้ท่านยังจะกล่าวหาว่าเป็นการพูดเหลวไหลอีกอย่างนั้นเหรอต่อให้ผู้อาวุโสเสวียคิดว่าข้าพูดจาเหลวไหล งั้นอู้จีฮูหยิน ตอนนั้นเป็นสาวใช้ที่ดูแลหลันฮูหยินช่วงใกล้คลอด พวกนางสนิทกันมาก รักใคร่ดุจพี่น้อง พวกเราลองฟังดูว่า อู้จีฮูหยินจะว่ายังไง
ผู้อาวุโสทั้งสาม ถึงแม้ข้าอู้จีจะอยู่ในตระกูลกงกว่า ยี่สิบ ปี แต่เป็นเพียงผู้หญิงต่ำต้อย ไม่รู้ว่าคำพูดของข้าในโถงประชุม จะมีน้ำหนักไหม
เจ้ากล่าวตามจริงก็พอ พวกเราคิดกันเองได้
ในที่นี้ข้าอูจีสาบานต่อฟ้า กงจืออุ๋ยเป็นลูกชายแท้ๆของกงหงอุ๋ยกับหลันฮูหยิน
ท่าน
นับตั้งแต่ที่ฮูหยินตั้งครรภ์ข้าก็ดูแลอยู่ข้างกายนาง ฮูหยินสุขภาพไม่ดี มีอาการหน้ามืดต้องกินยา ดังนั้นจึงคลอดก่อนกำหนด บันทึกการรักษาในโรงหมอบันทึกไว้ชัดเจน
นี่คือพยานที่คุณชายเจี๋ย บอกใช่ไหม
หลายวันก่อนคุณชายเจี๋ยเคยมาหาข้า ถามรายละเอียดช่วงหลันฮูหยินใกล้คลอด ข้าก็พอคาดเดาความคิดของคุณชายเจี๋ยได้ ในตอนนั้น จืออุยอยู่บรรพตหลังตั้งใจผ่านด่าน ข้าเป็นผู้หญิงอ่อนแอ จึงต้องจำยอม ได้แต่ทำเป็นร่วมมือกับเขา แต่ในใจข้าคิดว่า รอถึงตอนที่เหล่าผู้อาวุโสสอบถามข้าจะไม่กลับดำเป็นขาวชี้ผิดเป็นถูกแน่
ผู้อาวุโสทั้งสาม อู้จีฮูหยินเพราะความผูกพันแม่ลูก จึงไม่อาจตัดใจเปิดโปงกงจืออี ข้าเข้าใจได้ คำคนเปลี่ยนได้ แต่อักษรที่บันทึกไว้ทำปลอมไม่ได้ บันทึกการรักษานี้ บันทึกชัดเจนว่ากงจืออีไม่ได้คลอดก่อนกำหนด แต่คลอดตามกำหนด เทียบเวลาที่หลันฮูหยินเข้าตระกูลกง พอพิสูจน์ได้ว่า หลันฮูหยินตั้งครรภ์อยู่ก่อน ที่จะแต่งเข้าตระกูลกง บันทึกเล่มนี้หยวนจือน้องชายข้านำมาจากห้องของอู้จีฮูหยิน นางซ่อนบันทึกนี้มาหลายปี ลักคือเปลี่ยนเสา ของปลอมปนของจริง
บันทึกการรักษานั่น ขอข้าดูหน่อยได้ไหม
แน่นอน ฮูหยินไม่เคยเห็นบันทึกเล่มนี้เหรอ
นี่ไม่ใช่บันทึกของหลันฮูหยินข้าไม่เคยเห็นมาก่อน
เหลวไหล นี่เอามาจากห้องท่านจะไม่ใช่ได้ยังไง ท่านก็บอกเองว่า อดีตประมุขลักคือเปลี่ยนเสา แก้ไขบันทึกการรักษา
คุณชายจื่อทำไมพูดแบบนี้ บันทึกของหลันฮูหยินมีเล่มเดียวอยู่ที่โรงหมอตลอด
เลิกเล่นสงครามน้ำลายเถอะ ต่างคนต่างพูด ไม่มีวันจบหรอก อักษรระบุไว้คงจะโกหกไม่ได้แน่ ในบันทึกการรักษาไม่ว่าทั้งลายมือหรือตราประทับ ล้วนแต่เป็นสำนวนและลายมือของท่านหมอจิงเจี้ยที่ตรวจรักษาหลันฮูหยินในตอนนั้น
ลายมือของท่านหมอจิงเจี้ย เขาชอบใช้มือคุยโจ ตราประทับก็ใช่
น่าเสียดาย ท่านหมอจิงเจี้ยป่วยตายไปแล้ว ให้มายืนยันไม่ได้
ตอนนั้นในตระกูลกงมีฮูหยินมากมายท่านหมอจิงเจี้ยไม่ได้ตรวจหลันฮูหยินเพียงคนเดียว เจ้าจะพิสูจน์ยังไงว่าบันทึกการรักษาเป็นของหลันฮูหยิน
ในบันทึกเขียนไว้ว่า หญิงตั้งครรภ์จากกูซู จะไม่ใช่หลันฮูหยินได้ไง
ผู้อาวุโส ท่านส่งคนไปตรวจสอบบันทึกการรักษาของฮูหยินทั้งหมด ว่าบันทึกของฮูหยินคนไหน ถูกคุณชายเจี๋ยเอามาใส่ความหลันฮูหยิน
ตรวจสอบ
เมื่อคืนประมุขช่วยเปิดประตูให้ท่านแล้ว ทำไมถึงไม่ไปล่ะ
ท่านประมุขให้ท่านมาเหรอ
เขาให้ข้ามาส่งท่าน
เรียนผู้อาวุโสในโรงหมอบันทึกการรักษาของหลิงหูหยินหายไป
ช่วงใกล้คลอด ลดของบำรุง เน้นอาหารรสอ่อน
หลิงฮูหยิน ท่านแซ่เดียวกับข้า เป็นคนเจียงหนานเหมือนกัน
เรามีวาสนาต่อกัน ท่านหมอจิงเจี้ยคงไม่สลับบันทึกของเรานะ
ข้าแก่แล้วก็จริงแต่ไม่ได้เลอะเลือน ข้าแยกความแตกต่างของพวกท่านเอาไว้ ดูบันทึกของท่านที่มุมล่างซ้าย
ดอกไม้ไหลตามกระแสน้ำ ท่านหมอจิงเจี้ยช่างน่าสนใจนัก ท่านแม่
เอ๋ คุณชายเจ๋ย มารับแม่กับน้องชายอีกแล้วเหรอ
ยังไม่รู้เลยว่าชายหรือหญิง
<laughs>
ท่านหมอจิงเจี้ยบอกว่าน้องชายก็คือน้องชาย ได้จะมีน้องชายให้เจ้า นี่ช่างเจี๋ยคารวะหลันหูหยินสิ
กูซู
หลิงฮูหยินท่านแม่ท่านกับหลันฮูหยินล้วนแซ่หยางมาจากกูซูทั้งคู่ ตอนนั้นเป็นท่านหมอจิงเจี้ยที่ตรวจให้ ตัวอักษรในบันทึกจึงเหมือนกันไม่มีผิด เจ้ามองผิดก็พอเข้าใจได้ แต่ถ้านำบันทึกนี้เป็นหลักฐานเท็จพฤติกรรมไร้คุณธรรมนี้ ทำให้ชื่อเสียงของคุณชายเจี๋ยเสื่อมเสียแล้ว
อู้จีฮูหยิน วางแผนไว้ดีจริงๆ
ในตระกูลกง มีข่าวลือมายี่สิบกว่าปี กงจือหวี่ทนอัปยศมายี่สิบกว่าปีแล้ว วันนี้ขอให้ผู้อาวุโสทั้งสาม ช่วยออกหน้าแทนจือหวี่ นับจากวันนี้ไป จะไม่มีผู้ไม่ประสงค์ดีนำเรื่องนี้มาปลุกปั่นอีก
ออกจากประตูนี้แม่นางก็ไปอิสระแล้ว
อวิน
ปล่อยข้า
ไม่ได้ ข้าปล่อยเจ้าแล้ว เจ้าก็จะไป ก่อนหน้าข้าสั่งให้เจ้าไป ตอนนี้ ข้าขอถอนคำสั่ง ไม่ให้เจ้าไป
ที่ข้าให้ท่านปล่อย ก็เพราะมีคนอยู่ด้วย
จินฝานไม่นับนะ
คือข้าไม่นับเหรอ
ไปกัน พาเจ้ากลับอุยกง เจ้ายิ้มอะไรอ่ะ
คำพูดนี้ ก่อนหน้าท่านเคยพูดกับข้า
ครั้งที่ไปรับเจ้าจากเรือนรับรองแขกสตรี จะไม่มีครั้งที่สามอีก จากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแล้วไปได้แล้ว ไปสิ
ข้าขอตัว